บางคนก็เห็นมีคอมเมนต์คนก็จะบอกว่าจะไปแล้วหรอแบบเด็กมากแบบอะไรเงี้ยคือเขารับตอนอายุ 13 ไปใช้ชีวิตที่แบบว่าไม่ได้มีใครสนใจว่าเราเป็นใครแต่ว่าคุณต้องสู้เองอะไรเองอะไรเงี้ยทุก เพราะว่าเรามีคำถามแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็ลองไปคุยดูแล้วก็ถ้าสมมติว่าจะส่งไปจริงๆต้องเตรียมตัวยังไงหมายถึงว่า โรงเรียนที่เขาเรียนอยู่ตอนนี้หมายถึงถ้าต้องไปต่อกันหลักสูตรมันรองรับกันแค่ไหนเขาต้อง อะไรเงี้ยก็คือไปทำกันบ้านไว้เพราะว่า มันก็เหมือนจะนานแต่ว่าเอาจริงๆเวลาเราอยู่กับลูกกับเวลามันผ่านไปเร็วมาก คุณพ่อเขาเชื่อว่ายังไงก็ต้องส่งค่ะเพราะว่า ถ้ายังอยู่อย่างเงี้ยหมายถึงว่าถ้ายังอยู่ในเมืองไทยที่แบบทุกคนรู้ว่าเราเป็นใครอะไรยังไงเงี้ยมันก็ คือมันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่บ้านมันสบายอะพูดง่ายๆถูกไหมคะมันก็ ทุกอย่างมันก็ถูกฟีดให้ถูกอะไรให้เนี่ยเขาก็อยากให้ไปฝึกแบบ ไปใช้ชีวิตที่แบบว่าไม่ได้มีใครสนใจว่าเราเป็นใครแต่ว่าคุณต้องสู้เองอะไรเองอะไรเงี้ยทุกๆอย่างแล้วก็ได้ฝึกความรับผิดชอบฝึกดูแลตัวเองอะไรเงี้ย เอาจริงๆชมไม่ได้แบบว่า ทำกันบ้านเยอะเรื่องของ โรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้ทำกันบ้านเยอะมากแต่ว่าความที่แกแบบว่าเหมือนมีเพื่อนผู้ชายเยอะ เพื่อนต่างประเทศเพื่อนอะไรเงี้ยก็คือคุยกันอย่างเงี้ย
พ่อดูพร้อมแล้วคุณแม่เป็นยังไงคะ
เตรียมใจหรือยัง
ก็ค่อยๆทำใจก็กำลังค่อยๆทำใจอยู่
ว่าถึงขั้นทำใจเลยเหรอ
ก็ต้องทำใจอ่ะแต่ว่าก็คือรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรเงี้ย
8 ปี
8-9 ปีใช่ถ้าจะได้ไปแต่ก็ต้องไปสอบไปอะไรอย่างงี้อีกนะก็ต้องดูว่าเขาจะรับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คุณแม่เป็นยังไงบ้างเพราะมันวันวันหนึ่งผ่านไปเร็วปี
ใช่ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากคิดดูนี้จะ6 ขวบแล้วอ่ะถูกไหมก็ นั่นแหละค่ะ
เริ่มทำใจ
ก็เริ่มทำใจแล้วก็อย่างที่บอกว่าก็คือถ้าจะไปจริงๆก็มันก็มีอีกหลายเรื่องที่เราต้องเตรียมให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลูกๆเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ตื่นเต้นนะเขาเห็นโรงเรียนเขาก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็พ่อเขาก็มีแผนที่จะแบบพาไปดูโรงเรียนที่พ่อเรียนตอนเด็กๆด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยที่ออสเตรเลียอะไรเงี้ยก็คือเหมือนค่อยๆให้เขาแบบซึมซับแล้วก็เห็นภาพว่าเอ้ยวิถีกว่าจะมาเป็นพ่อเนี่ยนะมันต้องแบบ ต้องผ่านอะไรบ้าง ใช้จ่ายอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ที่มันจะตามที่มันไม่ใช่ค่าเทอมอ่ะ เช่นว่าถ้าแม่ต้องไปอยู่อะไรเงี้ยก็ต้อง มีที่อยู่ไหมอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
คุณพ่อเขาก็เตรียมความพร้อมเลยใช่ไหมคะพี่ชม
ก็ที่อย่างที่บอกคือเหมือนไปเราก็จะได้พอเห็นภาพว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้จริงๆถ้าลูกต้องมาอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยชมจะ บินมาอยู่ไหมหรือว่าจะบินไปบินกลับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องคิดอ่ะ
เออจะให้เขาไปแบบเออแล้วเราก็ไปตลอดเลย
ตอนนี้เอาจริงๆคือยังคิดไม่ออกเพราะว่า ใจตอนแรกก็คือแบบ อยากตามมาเลย อยากตามไปเลยแต่ว่าตอนนั้นเกลก็ยังไม่ได้โตมากอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเรื่องที่แบบค่อยๆคิดไปอะไรเงี้ย